สวัสดีครับปวนปานบูธสวัสดีครับก็เร็ว สวัสดีครับผมสวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี มานามามามาทางนี้มา อ่าอ่า วันนี้ก็พาแม่มะนาวกับน้องถุงทองนะครับมากิน ฟางข้าวนะครับอ่าวันตอนนี้ก็เกี่ยวข้าวกันแล้วเนาะครับผม ก็พาแม่มะนาวนะครับผม กับน้องถุงทองของเรานะครับเบน ก็ทุนเนี่ยโอ้ ฟางข้าวสวยมากเลยครับผม พันบดหนึ่งดึงมานุ่นเท้า พันบดฉีแม่มะนาวไหม อืมฟานบดนะครับผมเป็นคนควบคุม ทั้งแม่มะนาวทั้งถุงทองเลยนะครับผม อ่าคุมดูแลเลย ฟานบดก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย เออฟานบดก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย คุมได้ทั้งสองเชือกเลยนะเนี่ย อืมฟานบดเก่งไหมถอยหลังมาแล้วถอยถอย ถอยอืม มันแม่มะนาวนะครับผมโอ้แม่มะนาวกินฟาง ข้าวอร่อยมากเลยครับผม ช่วงนี้ก็โอ้ ช่วงนี้ก็เกี่ยวข้าวนะครับแม่แม่อืม ช่วงนี้ก็เกี่ยวข้าวกันแล้วนะครับผม แต่ก็ยังร้อนนะครับผมแดดยังร้อนอยู่ นี่แต่พาถุงทองมากินฟางข้าว กับแม่มะนาวนะครับผมแม่มะนาวก็อยู่นี่เนาะ ถุงทองกินอย่างอร่อยอร่อยเลย แม่มะนาวก็กินอย่างอร่อยเลย โอ้แม่มะนาว กินอย่างอร่อยเลยดูถุงทอง ถุงยองก็ชอบ หญ้าเขียวดี ต่อฟางเขียวนะครับเพิ่งเกี่ยวไปเมื่อวานนะครับ อ่าเพิ่งเกี่ยวไปเมื่อวานถอย เพิ่งเกี่ยวไปเมื่อวานนี้เลยนะครับผม ฟานโบทเป็นผู้ดูแลนั่น ฟานโบทเป็นคนดูแลน้องถุงทอง กับแม่มะนาวกันนะครับผมนู้นแม่มะนาว อ่าอยู่กับลูกชายเขาถอยมาไงไก่แท้ฟานโบทนู่นหาแม่มะนาวเห็นบ่แม่มะนาวกิน ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดอยู่นั่น อืม แม่มะนาวกินอย่างอร่อยเลยเดี๋ยวเราจะตอนเย็นก็พามาใหม่เนาะอันนี้ตอนเช้านี้ก็ กินฟางข้าวรอไปก่อนโอ้ยฟางข้าว สวยๆนะครับผมแม่แม่ ฟางข้าวสวยๆเนาะอืม เดี๋ยวเอาให้อิ่มอ่าปล่อยกินสักชั่วโมงก่อนอ่าเดี๋ยวแดดร้อนก็จะพา ไปพักพักเสร็จก็ พักเสร็จก็ ตอนเย็นเนาะถึงมาใหม่ใช่ไหมมาพานโบท
ใช่ครับ
อ่าใช่ไหมพานโบท
ใช่ครับ
เออถอยมาเน่าถอย เน่าเบน เฮาเอาละเฮา บอกบอกแม่มะนาวถุงทองอ่อยอวย เห็น เฮ้เฮ้เฮ้มะนาวกินเขาเฮ้มะนาวกินเขาถอย มะนาวกินเขา
แล้ว
มา อันนี้เด้อมานี่เด้อ มามาอวยมานี่ ไปอวยมานี่ เออฟานบดขี่ช้างมาไหนอีก เอาเอา เอาเออ ให้กินข้าวให้กินต่อฟังยิงไปกินข้าวไม่มะนาวนี่ พันโบดจะขี่ไปตัวทีบไหล คุ้มสร้างอยู่บ่นี่เออ เออนี่ฟางของงามๆ พันโบดลงมาไหมอย่าลงไหม อ่าไม่ลงก็อยู่นั่นแหละงั้น เออ เออเออ กินอย่างอร่อยเลย อืม พันโบดก็ มาเด้อแม่แม่ ครับผม ช่วงนี้ถุงทองก็อยู่บ้านนะครับผม ครับก็อยู่บ้านแม่มะนาวนะครับผม เพราะว่าบ้านแม่มะนาวมีเพื่อนนะครับผมถ้าไปอยู่บ้านตัวเองก็ไม่มีเพื่อนเนาะ ก็มาหาแม่มะนาวนะครับผม ก็ วันที่สองนะครับวันที่สองวันที่สามนะครับอ่า คุณตาจะจัดบุญกฐินนะครับผมคุณตาจะจัดบุญกฐินที่บ้านเบงนะครับผม อ่าจัดบุญกฐินร่วมกับ อ่าแม่มะนาวนะครับผมแม่ฟานของมะนาวพี่สาวของคุณตาเนาะ ก็คือพี่ศรีนวลนะครับผม จัดร่วมกันนะครับผม ทำบุญกฐินใหญ่นะครับผม เป็นเจ้าภาพนะครับแม่แม่ แม่ท่านไหนอยากร่วมบุญกฐินด้วยนะครับผม คอยทักมานะครับผมในไลน์นะครับผมแม่แม่ เพราะว่าคุณตาก็จะจัดกฐิน ช่วงนี้ก็อยู่นะครับผมก็อยู่บ้านอยู่นะครับผม พันโวตเอาไปไหนพันโวตเกาะมาไปอย่าง เอามาทางนี้ไหมมันมันมันยังไม่ลม ทางนู้นมันลมทางนู้นมันลม เออเกาะมาหาแม่มะนาวเห็นไหม เออพามาหาแม่มะนาวเห็นไหม เออไปทางนู้นมันลม เออ อืม เออทางพี่มันยังมาลมเออ พันบดร้อนแดดไหมพันบดโอ้พันบดตอบ เออตอบสิไม่ใช่ใส่หัวฟันบดนี่ต้องบอกว่าไม่ครับสิ ไม่ร้อนนะครับแดดไม่ร้อนนะครับผมวันนี้เนาะ อืม ถุงทอง ได้เดินออกมาข้างนอกแล้วเล่นใหญ่เลยเดินมั่วเลยนู่นโอ้กินดีแท้ฟางข้าวไง เออ เออ นั่งนั่นเลยเอา โอ้ถุงทองกินอย่างอร่อยเลยนะครับผม มาอยู่บ้านลงตัวเหมือนกันนะครับถุงทอง <laughs> ลงตัวเยอะเหมือนกันนะครับ อ่าเพราะว่าอยู่บ้านไม่ได้กิน อ่าก็ได้กินแต่หญ้าเนาะอืมครับกินแต่หญ้ากินแต่ฟางเพราะว่าคุณตาไม่ได้ไลฟ์สดนะครับผม ไม่ได้ไลฟ์สดเลยนะครับไม่ได้ไลฟ์ผลไม้นะครับผม เพราะช่วงนี้ยังยุ่งอยู่นะครับผมยังเกี่ยวข้าวเนาะเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ต้องตากนะครับผม เกี่ยวข้าวเสร็จก็ต้องตากคุณตาเพิ่งเกี่ยวไปเมื่อวานนะครับผม เกี่ยวไปเมื่อวานเองมาแล้วมา เกี่ยวไปเมื่อวานนะครับผม ฟันโบดชี้ไปใส่เออปล่อยหันละปล่อยหันละ ขี่ช้างหาจับป่าที่ฟันโบด ขี่ช้างหาจับป่าที่ ขี่ไปทุกทีเลยฟันโบดนี่ พี่ทองคำไม่ได้เอาออกมาด้วยนะครับพี่ทองคำให้พี่ทองคำอยู่อ่านะครับเพราะว่าคุณตา มาคนเดียวนะครับเอามาสามเชือกไม่ได้นะครับผม ต้องเอาพี่พี่ทองคำไว้ที่ ที่โรงเนาะ โรงนอนเนาะครับผม พี่ทองคำอยู่ที่โรงนอนนะครับผม คุณตาก็เอามา กันสองเชือกนะครับผมแม่มะนาว ฝากแม่ๆนะครับผมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องถุงทองด้วยนะครับผม กับคุณตานะครับผมน้องถุงทองแม่มะนาวกับคุณตานะครับผม บุญกฐินนะครับผมมาร่วมได้นะครับวันที่สองที่สามนะครับพฤศจิกายนนะครับแม่ๆร่วมบุญกฐินด้วยนะครับผมร่วมกันได้นะครับผม จะมีขึ้นนะครับผมถอยไปไหนเยอะ ถอยหลังถอยมาถอย เออหญ้าเยอะเห็นต่อฟางเยอะแล้วก็เดิน ไปทั่วที่ทั่วแดน เดินไปมั่วนิ่มเลย เออเดินกินอยู่กินดีๆเนาะเนาะเห็นเยอะเหยียบเยอะเห็นเยอะเดินเยอะ ครับผมสวัสดีครับนะครับขอบคุณครับแล้วขอบคุณครับสวัสดีครับกันแล้ว นาวสวัสดีครับกันแล้ว น้องสวัสดีครับกันแล้ว ปานโบสสวัสดีครับกันแล้ว อ่าเสียงหวานนะถุงทอง ครับผมครับผมสวยๆ อ่า ครับผมก็ฝากแม่ๆนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามช่องพายถุงทองของเรานะครับ